เพื่อนๆคิดว่าถ้ามีฮีโร่สาย support ที่สามารถเคลื่อนที่สังหารศัตรูไกลเกินกว่าครึ่ง map ถึงกำเนิดขึ้นจะเป็นยังไงครับคิดว่าถ้ามีฮีโร่ที่สามารถล็อกขาศัตรูระยะไกลเพิ่มความแม่นยำของ skill ได้จะเป็นยังไงคิดว่าถ้ามีฮีโร่ที่สามารถ heal เลือดเพื่อนร่วมทีมได้มากกว่าหนึ่งหมื่นหน่วยได้จะเป็นยังไง
หือ
ซึ่งรวมถึงสามารถสร้าง damage ใส่ศัตรูได้มากกว่าหนึ่งหมื่นหน่วยได้อีกด้วยนะครับ
โอ้ยอยู่ดีๆคงไปป่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เธอยังมีความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์ขโมยเงินศัตรูให้ตัวเองโดยเรื่อยๆแบบนี้ได้ สามารถใช้แท้งของศัตรูเป็นตัวต่อให้ข้ามไปหาตัวบางที่อยู่ด้านหลังแล้วสังหารแบบนี้ได้ สามารถเปิดการมองเห็นเช็คศัตรูทุกตัวในพุ่มแบบนี้ได้ สามารถเตะศัตรูที่หายตัวให้เปิดเผยตัวตนแบบนี้ได้ ซึ่งรวมถึงสามารถพุ่งเข้าไปสังหารศัตรูและพุ่งหนีออกมาอย่างปลอดภัยแบบไหนก็ทำได้หมดนะครับ
เฮ้ยน่าเล่นอ่ะ
วันนี้ผมขอนำเสนอฮีโร่ใหม่ Dyadia นักถ่ายตังอันดับหนึ่งแห่งยุทธภพฮีโร่เพศ support mage สุดยอดฮีโร่ที่สามารถตามติดเพื่อนร่วมทีมเข้า fight พร้อมทั้งยังสามารถโจมตีและขโมยเงินจากศัตรูแบบนี้ได้ หรือว่าถ้าหากเพื่อนในทีมเลือดเหลือน้อย เราก็สามารถฮิวเลือดแบบหมู่ให้โจมตีสวนกลับแบบไหนก็โคตรโหดโคตรโกงนะครับ
เลิศนะว่าแต่มันเล่นไงอ่ะ
อย่างแรกเพื่อนทราบก่อนครับว่า skill หนึ่งจะทำการผูกดวงชะตาฟื้นฟูพลังชีวิตพร้อมกับมีวง skill ปรากฏขึ้นมาครับโดยถ้าเพื่อนเราอยู่ในวง skill นี้ เราสามารถพุ่งไปหาเพื่อนร่วมทีมและฟื้นฟูพลังชีวิตร่วมกันแบบนี้ได้ครับ
อื้อหือสดชื่น
ซึ่งลักษณะการพุ่งตามนี้ เราสามารถพุ่งตามติดไปทุกที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Ultimate Skill วับไปหาเพื่อนของซีเนียลก็ตามติดได้ครับ Ultimate Skill ผีพุ่งได้ของเพจก็ตามติดได้ครับ Ultimate Skill ขับกระสวยอวกาศของแม็กก็ตามติดได้ครับซึ่งรวมถึงเรายังสามารถเกาะเพื่อนเพื่อหนีแบบนี้ได้ หรือว่าจะเกาะเพื่อนเพื่อเข้า fight แบบไหนก็ทำได้หมดนะครับ
ร้ายกาจ
นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถปา skill หนึ่งใส่เพื่อนร่วมทีมสองคน จากนั้นให้ทั้งคู่เดินเข้าหากันก็จะเกิดการฮิวเลือดพร้อมกับเศษเหรียญทองมาให้เราได้อีกด้วยนะครับ
หือปั๊มโกได้ด้วยเหรอ
ได้ง่ายๆเลยครับ เพียงเพื่อนกด skill หนึ่งสองครั้งติดต่อกัน ซึ่งถ้าหากเพื่อนร่วมทีมมีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้รับ ยี่สิบ โก ถ้ามีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้รับ สิบ โก และถ้ามีเลือดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในส่วนนี้จะไม่รับโกเลยนะครับ
จุดแป๊บ
ขอบอกที่ความสามารถขโมยเงินจาก skill สองตัดดวงชะตา ที่จะทำการหักเงินสู่วินาทีละสองโกรวม สิบ โกแล้วดึงมาให้เราแบบนี้ครับ นอกจากนี้ถ้าเรากด skill สองใส่ศัตรูที่ติดสัญลักษณ์จะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูพร้อมกับล็อกขาโจมตีต่อเนื่องครับ ซึ่งในระหว่างการโจมตีต่อเนื่องของเธอจะลดความเสียหายสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์และถ้ามีศัตรูที่ถูกติดสัญลักษณ์หลายๆตัว เพื่อนๆสามารถกด skill พุ่งสังหารต่อเนื่องแบบนี้ได้เลยนะครับ
ว่าแต่ติดสัญลักษณ์หลายๆตัวทำได้ไงอ่ะ
ก็สามารถทำได้โดยการกดใช้ Ultimate Skill ผูกและตัดดวงชะตาแบบหมู่ครับ โดย damage ของ skill จะแรงขึ้นตามจำนวนโกที่เธอได้รับมาทั้งหมด
อะไรนะ
ซึ่งถ้าหากได้รับมา หนึ่งพัน โก damage แรงขึ้น หนึ่งพัน หน่วยครับ และถ้าหากได้รับมา เก้าพันหนึ่งร้อย โก damage ก็จะแรงขึ้นถึง เก้าพันหนึ่งร้อย หน่วยเลยนะครับ
โอ้ my god
นอกจากนี้เธอยังมี skill ติดตัวที่สามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้ ซึ่งรวมถึงสามารถกระโดดเตะ stun โดนศัตรูทุกตัวแบบไหนก็ได้หมดนะครับ โดยสำหรับการ combo พื้นฐานจะเริ่มจากการกด skill หนึ่งใส่เพื่อนร่วมทีม กด skill สองติดสัญลักษณ์ใส่ศัตรู กดโจมตีปกติกระโดดเตะ กด skill สองพุ่งเข้าโจมตีต่อเนื่อง กด Ultimate Skill ปล่อยคลื่น และกด skill หนึ่งกลับออกมาแบบนี้ครับ
เฮ้ย ก็ไม่ยากนี่
ซึ่งสำหรับเซต item rune และพลังแฝงที่แนะนำผมขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับ โดยเพื่อนสามารถไปปรับใช้ตามแต่สถานการณ์อีกทีได้เลยนะขอรับ
รับทราบงับ
สุดท้ายถ้าหากใครอยากได้ฮีโร่ใหม่ Dyadia นักเตะไถ่ต่างเพียงเพื่อทำกิจกรรมการฝึกฝนของ Dyadia ตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็รับไปได้ฟรีแล้วนะครับ แล้วมาเล่นฮีโร่ใหม่ Dyadia กันเยอะนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
บ๊ายบายครับ